พอไหมพอไหม
หนึ่งสองสามสี่ ตายเฮียโง่
ตายแล้วเหรอ
เออ
ที่ปาไฟ
น็อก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  มาวิ่งมาอีกตัว สวยสวยตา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 ย
ไอ้ลาด
ไกลๆนู่นมีไกลๆนู่นมีไกลๆนู่นมี
ไกลไกลไกลมีเราระวังหน่อยวงวงช้า
เก๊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 มึงล็อกให้หน่อย
ตรงนี้นะพี่
น็อกน็อกน็อกไอ้เหี้ยน็อก ซ้ำซ้ำฮัลโหลซ้ำเพื่อนซ้ำ
มาอยู่ด้านบนพี่มาอยู่ด้านบน บนสุดเลยไป
สวยสวยสวยตายหมดตายหมดตายหมด
ตายหมดตายหมด
เฮ้ยนั่นน่ะนั่นน่ะไอ้เหี้ยควยสัตว์เอ้ย ควย
พี่ชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อน
ควยเหี้ยยันแม่สะดุ้ง
ผมเรียบซีเขาเลยพี่
ควย
ขวาไม่ยิง
ตายตายน้อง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  สวยตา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 ย
ไอ้เหี้ยยา
มีมีมีไอ้เหี้ยเจอกูสเปรย์คูณสามไปดิสัตว์เย็ดแม่ม
เออเจอไปดิเหี้ย
แม่มหัวโด
รู้ไหมทีมผู้กูทีมอะไรทีมผู้กูอ่าเฮลโลมาม่า
เฮ้ยอีวิวอีวิวอีวิวสเปรย์แม่งเลย น้องหนึ่งน้องหนึ่งไปชาร์จเลย
อุ้ยอุ้ยผมเห็น
อยู่ไหนอยู่ไหน
พี่พี่เร็วๆพี่พี่ชุบก่อนชุบก่อน
น็อกน็อกน็อก
อีกตัวเดียวนะพี่
ด้านบน
เอาเหลืออีกเหรอ
มีมี
มาแล้วไอ้เหี้ยไม่ฟังยาแล้วไอ้เหี้ยทำ
น็อกน็อกสอง โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้โห สวยสวย
One enemy, one enemy.
เอามาเอามา สวยสวยครับ
ชาร์จเลยชาร์จเลยชาร์จ
เหลือบ้านมาร์คสองที่ผม mark อ่ะ
ตายทางนี้ตาย
ครับผม
ไม่มี first อะ
มีตัวมามีมีตัวมามีตัวมา
ใจเย็น
ครับ
อุ้ยโหดนี่หว่า
นาย
เหี้ย
โอ้
โหดนี่หว่า
โอเคโอเค
โอ้เก็บ
มันเลยวะ
เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ
เบอร์สามเข้มจริงไอ้ตังไอ้เหี้ย
เออก็ให้มันยิง
โอ้โหไอ้เอ้ย
ตัวหนึ่งน็อกตัวหนึ่งตามไม่หน่อยดิ
เจอแล้วเจอแล้ว
อุ้ยอุ้ยแม่นแม่นแม่น
ตายหมดพี่ตายหมดตายหมด
แม่นจ้าสวย
อ้าวเอ้ยอ้าวพี่เบอร์หนึ่งน็อกนี่หว่า
ไงน้องรักไงว่าง่าไงน้องรักว่าไงน้องคุย
ไอ้เหี้ยทำไมกระตุกจังวะเนี่ยมันยิงอยู่เนี่ย
อะไรวะเนี่ย
เออเออสวย
น็อก
เอา
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งแล้วมันมีสองตัวพี่เจดกูลืมดูยศพี่
ไปข้างหน้าเลยเบอร์สาม
ตายตายตาย
สวย
ไอ้เหี้ยถ้าเป็นพี่เจดเลยไอ้เหี้ยไม่รู้กูพูดเหี้ยอะไรไปบ้างไอ้เหี้ย
ด้านหน้าผม
ใกล้ใกล้ใกล้
บ้านยังไม่เห็นออกนะ
เราต้องเล่นพี่เราต้องเล่นมัน
ตายตายตาย
ไอ้เหี้ย
หลังหินนี่
เจอละเจอละเจอละ
น็อกไอ้เหี้ยโดนหัวด้วยไอ้สัตว์เจ็ดแม่มึงโดนกูดิ
โอ้
พี่เจ
แม่เอ้ยปวดเลยปวดหัวเลย
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เอ้ยปวดเลยปวดหัวเลย
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เอ้ยปวดเลยปวดหัวเลย
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งเอ็มสองสี่น็อกเอ็มสองสี่น็อก เอ็มสองสี่น็อกนะ
ช่วย
ตายเย็ดเค
ป่วยตังพ่อเหรอเพื่อน
เออเล่นเลยเล่นเลยเออเออรอรอมาเอ้ยนี่ไงยินแม่นั่งโดมเต็มเลย
น็อกหนึ่ง
ตึ้มเรียบร้อย
แตกตื่นแล้วแตกตื่นแล้วปาแฟนแล้วปาแฟนปาแฟนโดนตัวเอง
พี่แตกละ
ตายเว้ย
ไอ้หน้าพี่
ขอโทษ
โปรแกรมจ๋า
นับทั้งอดีตอันปัจจุบันคำว่า
มันอยู่ชั้น
จากอาชีวะ
ตรงตึกกลางตายตัวหนึ่ง
ฟังดิเฮ้ย
คนอยู่บนหัวกู
ไม่มีพี่ไม่มี
มีมีมันอยู่บนหัวกูตายหนึ่งตายสอง
เออตายสองตายพี่อ่ะ
ความสนใจสวยสวยสวยเอ้าตัวใกล้มีน็อกหนึ่งทางมึงน็อกทางมึงน็อก
เหรอ
เออเออหลังหินมึงอะ
เห็นละ
คิก from a server
ไม่มีหมวก
คิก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 
ซ้ำเหรออุ้ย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 
คิกคิก
หลบหลบหลบ
คิก from the server
ตาย
เออพี่เล่นแม่งเลยอุ้ยอุ้ย
มาดูให้
เล็กค้าง
โอ้โหคอมเป็นหมื่นค้างได้ไง
ตัวหนึ่งตัว
น็อกน็อกสองน็อกสองทางนี้
ตัวพี่ไปไหน น็อก
สวย มาอีกมาอีก มีอีกไปทางมึง
อุ้ยอุ้ยโอ้ ไอ้เหี้ยผมคิดว่าพี่โอ้
กูบอกว่าไปทางหนึ่งแล้ว
ผมได้คิวผมได้ยินว่าไปทางหนึ่ง ไอ้เหี้ย
กูได้ยินกูบอกว่าไปทางหนึ่ง
พี่ผมขอปั๊มยานะ กำลังไป
มึงไปออกทางนั้นมึงจะบ้าอะไร
น็อกหนึ่ง
ไปช่วยพี่
สวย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 
หมดยังหมดยัง
เราจะมา มามา
เดี๋ยวแป๊บนึง
ฝั่งซ้ายมีคนลง
ฝั่งมาร์กอะ
บ้านนี้มีคนลงไหมครับ มีครับบ้านนี้มีคนลง ชั้นสอง ยิงข้างล่างไปละ
สวยกูแม่งยังไม่ลงเลยเฮีย